สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาอัปเดตราคาบักหุ่งจ้ะ พิกัดสวนนี่ก็อยู่บ้านโนนปะเล่าพี่น้องตำบลย่างอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เป็นสวนของพ่อสมหวังจ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกจักไรได้เก็บขายหรือยังเนาะช่วงนี้เดี๋ยวไปหาเจ้าของสวนก่อนจ้ะ พ่อสมหวังสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้ะพื้นที่ที่ปลูกบักหุ่งนี่หลายปานใดค่ะ
สองไร่ครับ
สองไร่เนาะ
ครับ
ปลูกเป็น พืชพี่เลี้ยงทุเรียนแม่นบ่ค่ะ
พี่เลี้ยงทุเรียนครับ
อืมหลักๆก็สิเป็นทุเรียน ทุเรียนเพิ่งลงบ่จ้ะ
ครับเพิ่งจะลงได้แปดเดือน
ทุเรียนแปดเดือน
ครับ
เป็นพันธุ์หยังค่ะทุเรียน
หมอนทองหมด
หมอนทอง ทั้งเบิด ปลูกระยะห่างต่อต้นเท่าแถวเท่าใดค่ะนี่ทุเรียน
ทุเรียนแปดเม็ดแปดคูณแปด
แปดคูณแปดเนาะ บักฮุ่งเป็นพันธุ์หยังจ้ะพ่อนี่
เอ้นี่ เป็น พอซื้อพันธุ์น้ำเขาก็ คือ แขกดำ
แขกดำเนาะ พันธุ์แขกดำเป็นพันธุ์ตำสมเนาะจ้ะเนาะ
พันธุ์ตันสม
ราคามันจั่งไดจ้ะช่วงนี้
ช่วงนี้มันก็ อัปเดตขึ้นอยู่
โอ
กำลัง้อัปเดตขึ้น
มันกำลังขึ้น ต่อได้ได้ได้เก็บขายจักรอบแล้วบ่ค่ะนี่
ก็เก็บรอบแรก
โอ้ รอบแรก คือกิโลละจักบาทพ่อ
กิโลละ แปดบาท
กิโลละแปดบาท อืม สองไร่นี่พ่อปลูกจักต้นจ้ะ ได้จดไว้บ่
ประมาณ หกร้อยกว่าต้น
หกร้อยกว่าต้น ปลูกระยะห่างจั่งใดค่ะสำหรับบักหุ่งนี่
สองเม็ดกับเม็ดห้าสิบก็
สองเมตร กับเมตรห้าสิบเนาะ
ก็เม็ดครับ
ก็สิมีกล้วยแซมๆนำเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
กล้วยพันธุ์ใดค่ะนี่
กล้วย ไข่
กล้วยไข่กำแพงบ่
กล้วยกำแพง
โอ้ ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาบ่ค่ะนี่
บ่ขอน้ำพี่น้อง
โอ้ ขอนำพี่น้อง แสดงว่าสวนอันแถวนี้สวนเพิ่นเฮ็ดสวนหลายเนาะจ้ะเนาะ
ส่วน ครับ
ต้นพันธุ์ก็ขอนำกันก็ได้
ครับ
อืม บักหุ่งนี่เฮาอันเฮาปลูกโดนปานใดจ้ะจั่งได้เก็บผลผลิตนี่พ่อ
ประมาณ ห้าเดือนถึงหกเดือน
ห้าเดือนหกเดือนแค่นั้น
ครับ
โอ้ พ่อบ่ได้ยกร่องขึ้นเนาะจ้ะเนาะปลูกนี่เนาะ
บ่ปลูกแบบธรรมชาติแบบพื้นเรียบเลย
พื้นเรียบเลยพี่น้องนี่ กาลังต้นก็ออกผลผลิตแล้วเนาะจ้ะเนาะ เริ่มเริ่ม ปลูกเป็นต้นเดียวเนาะบ่ได้
ต้นเดียว
ปลูกต้นคู่คือสวนแม่น้องหยก เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนพี่น้อง หน่วยงามดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
บางต้นก็คู่ บางหลุมแม่นล่ะ
ดังลุม
บักหุ่งป้อมก็ได้ขายคือกันบ่จ้ะนี่
ได้ขายกัน
อืม บักหุ่งป้อมถุงเท่าใดพ่อ
ลูกป้อมนี่ โลละ เดี๋ยวนี้สี่บาท
โอ้ โลละสี่บาท จ้ะ พ่อเคยเฮ็ดสวนบักหุ่งมาก่อนบ่จ้ะ
เคยเห็นอยู่
อืม อันราคามันช่วงใดมันราคาดีพ่อ ตามที่เคยปลูกมา
ว่าเดือนเมษายน
ช่วงแล้งเนาะ
ช่วงแล้งช่วงหน้าแล้ง
อืม เราต้องปลูกประมาณช่วงเดือนใดพ่อมันจั่งออกผลผลิตช่วงแล้งให้เราเก็บ
ก็ประมาณเดือน เดือนเดือนหก
เดือนหก
หกกุมภาเมษามีนา เมษาพฤษพฤษภานี่ล่ะ
เปิดปลูกประมาณพฤษภาบ่
หลังเมษา
มันก็สิมาตกเมษาของปีรุ่นบ่โอ้
นี่นะ
ก็ถือว่าน่าเฮ็ดอยู่เดะเนาะ ถ้าราคานี้ถือว่าได้บ่พ่อนี่
ถ้า ก็พอได้ถ้าอยู่ในราคานี่
ถ้าอยู่ในราคานี้เนาะ
แต่ราคานี่ไปตลอดมันก็พอได้
โอ้ พ่อเคยขายได้ราคาสูงสุดเท่าใดจ้ะ
ก็ปีนี้เพิ่มแต่ปลูกปีแรกเพราะว่า
โอ้
เซามาหลายปีแล้ว
โอ้ เซามาหลายปีแล้ว <laughs>
ครับกลับมาเฮ็ดใหม่
โอ้ เพิ่งกลับมาเฮ็ดใหม่
ครับ
มัน มันสิซ้ำหม้องเก่าได้บ่จ้ะบักหุ่งนี่พ่อ
ก็บ่ได้ดอกเปลี่ยนไปเรื่อยคือกัน
เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะเปลี่ยนพืชเนาะจ้ะเนาะ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนหม้องที่ปลูกไปเรื่อย
เปลี่ยนหม้องปลูกแม่นบ่
ครับ
อันนี้จั่งซี้นี่อีกจักมื้อพ่อมันสิได้เก็บนี่
ถ้าเร่งประมาณสิบห้ามื้อ
อีกสิบห้ามื้อเนาะ บักหุ่งนี่เราสิบ่ได้เก็บผลผลิตซุมื้อแม่นบ่พ่อ
บ่ครับ
เราสิเว้นจักมื้อจ้ะเก็บเทื่อหนึ่ง
ประมาณ สองอาทิตย์
สองอาทิตย์เก็บเทื่อหนึ่ง สองไร่นี่ตามที่เคยเฮ็ดได้ได้เทื่อละจักตันพ่อได้เทื่อละถึงตันบ่ เก็บเทื่อหนึ่ง
บางทีก็ตันกว่าหรือเกือบสองตันถ้าเฮ็ด
อืม
เต็มที่มัน
เต็มที่เนาะ เต็มที่ตันเกือบสองตันพี่น้อง บาดนี้วิธีปลูกเด้พ่อ เว้ามาจนโดนแล้วล่ะ ลืมถามวิธีปลูก ได้กล้าเองบ่
บ่ซื้อเบี้ยจากเขาเจ้ามาคือกัน
อืม เบี้ยละจักบาทค่ะเพิ่นขาย
ซื้อเบี้ยละห้าบาท
เบี้ยละห้าบาท
ครับ
โอ้
แต่ว่ากล้าเป็นถุงถุงถุงหนึ่งประมาณงอกขึ้นนี่ประมาณสี่เบี้ยหรือห้าเบี้ยในในถุงหนึ่งนะ
อืม ถุงหนึ่งประมาณห้าเบี้ย
แม่น
เรา เราปลูกลงเบิดห้าเบี้ยเลยบ่พ่อ
ปลูกทั้งห้าเบี้ยแล้วมาแต่งเอา
โอ้ แล้วก็ค่อยมาคัดเพศบ่
แม่นครับ
อืม คัดเพศ คือต้นกล้าเราซื้อนำเพิ่นมาเนาะ
แม่นครับ
เราก็นับตั้งแต่เวลาเราปลูกแม่นบ่พ่อ จะเดือนพฤษภาเนาะมันก็สิมาออกผลผลิตประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ
ประมาณ
บางทีก็สิก่อนปีใหม่
อืม
ครับ
จ้ะ เริ่มได้เก็บ
ครับ
จ้ะ ก็สิเก็บไปได้ประมาณถึง ถึงห้าหกเดือนบ่จ้ะผลผลิตบาดนี้ หลังจากนี้
ถึงถึงถึงอยู่อะ
ถึง ถึงอยู่เนาะ
ครับ
สิบ ส่ำว่าเก็บผลผลิตเดือนละสองเทื่อเนาะ
ครับ
จ้ะ ถ้าราคานี้ก็พออยู่ได้เดะเนาะพ่อเนาะ
พออยู่ได้บ่ได้
ออกเทื่อละตันกว่าตันกว่าก็สิ ราคาแปดสิบบาทก็สิรอบละแปดพัน
ครับ
ประมาณนี้เนาะ ถ้าราคาถ้าบักฮุ่งยาวทั้งเบิด <laughs> บักฮุ่งยาวมันก็สิราคาดีกว่าบักฮุ่งป้อมเด้อพี่น้องนี่
มันก็ ก็ ผสมกันไปนำกันล่ะ
บ่
ครับทีละอัน
อืมแม่ค้าเพิ่นเพิ่นมักแบบใดพ่อ บักฮุ่งนี่
ส่วนมากก็มักหุ่งยาวนั่นแหล้วหลายกว่า
บ่โอ้ ให้ปุ๋ยอิหยังพ่อ สวนนี่
นี่ไอ้ สิบห้า สิบห้ากับ สี่ ปุ๋ยยูเรีย
โอ้สูตรสิบห้าของยี่ห้อใดก็ได้บ่จ้ะ
ได้ก็ได้
อืมสูตรเสมอเนาะ แล้วก็ยูเรียสิใส่ช่วงใดจ้ะ
มันให้ เก็บคือเก็บผลออกแล้วก็ อ้ออ้อหยอดปุ๋ย
อืม
สิบห้ามื้อใส่เทื่อหนึ่ง
สิบห้ามื้อใส่เทื่อหนึ่ง
พร้อม
ต่อต่อต้นนี่หลายบ่จ้ะถึงกำบ่
กำหนึ่ง
กำหนึ่งสิผสมกับยูเรียเลยบ่
แม่นครับ
ผสมกันให้ได้กำหนึ่งเนาะ
ผสมกันให้กำ
กำหนึ่งใส่ใส่ใส่ในเหงามันเลยบ่จ้ะหรือใส่รอบๆโอ
ใส่รอบต้น รอบโคน้ต้น
อันนี้สิใส่เป็นน้ำหยังจ้ะนี่
เป็นไอ้ ใส่สายน้ำหยด
ใส่น้ำหยด เพิ่นมักน้ำบ่พ่อรดซุมื้อบ่
รถสูง
รดซุมื้อ
ก็เบิ่งกันติเปิดอยู่
ไปไปเบิ่งโต๊ะรดน้ำระบบน้ำก่อนจะก้าวพี่น้อง ก็สิปลูกบักพริกแซมๆไว้นำเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
พอได้เก็บบักพริกนำ โอ้ให้น้ำจั่งซี้ ใส่น้ำบาดาลบ่พ่อ
น้ำอันนั้น บ่อน้ำตื้อ
อัน
น้ำสาง
น้ำสางเนาะ
น้ำสางบ่
โอ้นี่ หัวอีหยังเพิ่นเอิ้นนี่จ้ะ น้ำพุ่งบ่
น้ำบ่เป็นสายน้ำพุ
อืมสายน้ำพุ่ง
เป็น
ลงทุนหลายบ่พ่อสองไร่นี่สำหรับบักหุ่ง บักหุ่งอย่างเดียว
ก็คงอย่างเดียวกับ ซื้อแตะเบี้ยก็ ละ สี่พันห้าพัน
ลงทุนเฉพาะค่าเบี้ยเนาะ
ครับ
ห้าพันพี่น้อง
ถ้าก้าวเองก็บ่ถึงหั่น
ถ้ากาวเองก็บ่ถึงค่ะ เพิ่นมีขายบ่จ้ะเมล็ดพันธุ์พ่อ
บางสวนเขาก็เก็บไว้บางสวนก็บ่ได้เก็บ
บ่ คือพ่อปลูกแล้วก็สิได้เก็บเอาเองบ่จ้ะหรือว่าจั่งใด
จะได้เก็บไว้เอง
อืมเก็บเอาเอง
เพราะ จงเอจงไว้อยู่บน
อืม
ลูกแรก
โอ้นี่บ่
ผลแรก
นี่เนาะ
ครับ
ให้น้ำจั่งซี้นี่พุ่งออกมานี่จักนาทีพ่อประมาณจักนาที
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นี่
โอ้ ทุกมื้อเลยบ่จ้ะรดทุกมื้อบ่
หมดทุกมื้อ
พี่น้องหน่วยงามดีแฮงเป็นตาตำแซ่บแฮงจ้ะ แม่ค้าเพิ่นให้ปลูกพันธุ์นี้บ่พ่อหรือว่าจั่งใด
บ่ว่าได้แม่ค้าบ่ได้อันนี้นี่หั่นแบบมักพันธุ์ใดปลูกพันธุ์นั้นนั่นล่ะ
บ่โอ้นึกว่าแต่แม่ค้าเพิ่นต้องสั่งนะจ้ะ
<coughs> บ่
ว่าปลูกต้องปลูกพันธุ์ใดตลาดต้องการ คือเฮาศึกษาเอาเองแม่นบ่จ้ะ
อืม แม่นครับ
อืมต้นคูนั่นก็ดกดีพี่น้องบาดการตลาดเด้พ่อเป็นจั่งใดบัดนี้ขายทางใดจ้ะ
มันมีพ่อค้ามารับกับสวน
อยู่กับสวนเลย
แม่น
พ่อค้าบ้านเฮานี่บ่
ที่บ้านเฮานี่ล่ะ
อืมช่วงแล้งก็สิสวนนำบ้านก็สิบ่มีปานใดเดะเนาะบักหุ่งก็สิมีราคาแหน่นั่นนะ
อืม
เพราะว่ามันสิบ่มีน้ำรด <laughs> ถ้าช่วงหน้าฝนบักหุ่งนำเรือนนำซานเฮาก็หลายเดะพี่น้องถ้าปลูกก็แนะนำเป็นปลูกช่วงพฤษภาคือพ่อว่าเนาะ
พฤษภา
ก็บ่รวมเวลากล้า
แม่น
ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาต้นละห้าบาทถุงถุงละห้าบ่พ่อ
ถุงละห้าบาท
ถุงละห้าบาทสี่ห้าต้นเฮาก็มาคัดแยกเอาปุ๋ยก็ให้เป็นสิบห้ามื้อให้เทื่อหนึ่งหลังจากเก็บเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
จ้ะนี่มื้อใดพ่อสิได้เก็บผลผลิตนี่แนมเห็นนี่อีกประมาณจักมื้อ
ประมาณ วันที่ยี่สิบพุ่นล่ะคือ
ประมาณวันที่ยี่สิบ
ครับ
มีนา
นี่นะ
จ้ะ
คือสิก่อนหั้นก็บ่แน่คือกัน
โอ้เดี๋ยวจังสิขออนุญาตพ่อพาพี่น้องเฮามาเบิ่งมื้อเก็บผลผลิตเนาะจ้ะเนาะว่าเก็บหน่วยประมาณเท่าใดจั่งใดจ้ะแล้วก็มาเบิ่งราคานำราคาก็ขอให้อยู่คงที่กับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ราคาราคามันบ่แน่นอนดอกนะ
จ้ะมันบ่แน่นอนบ่มีไผประกันราคาให้เฮาเนาะพ่อเนาะเกษตรกรเฮาต้องเสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงเอาเลย
มีพี่น้องเฮาคอมเมนต์มาทางเพจอยู่ว่าราคาไผประกันให้บ่มีไผประกันให้จักสวนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็คือประเทศไทยเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะปลูกหยังก็ต้องกะระยะเวลาให้มันถึกช่วงช่วงที่ผลผลิตผลผลิตทางอื่นบ่มีเนาะ
ครับ
คือหน้าฝนมันสิมีหลายอยู่แล้วจ้ะพี่น้องบักหุ่งหน้าแล้งนี่ว่าเพิ่นว่าช่วงเด็กน้อยเปิดเทอมมันสิขายดี
ครับ
แม่นบ่พ่อ
แม่นอยู่ครับ
จ้ะก็ปลูกให้มันตรงประมาณช่วงนี้คลิปนี้ก็พามาอัปเดตราคาจากบักหุ่งช่วงนี้ราคาโลละแปดบาทบักหุ่งยาวพี่น้องบักหุ่งป้อมโลละสี่บาทก็บ่มีไผประกันราคาให้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องก็ศึกษาเอาจากข้อมูลเพิ่มเติมตามยูช่อง YouTube ต่างๆนี่ล่ะว่าช่วงใดมันสิมีราคาแน่ถ้ามีราคาสองไร่นี่ราคาแปดสิบไปเลยนี่สิได้เงินแสนย้อนบ่พอกะว่า
ได้อยู่
ได้เลยเนาะ
ครับ
จ้ะ
ได้เงิน
กะคลิปนี้ก็พามาอัปเดตราคาบักหุ่งขอบคุณพ่อสมหวังหลายๆจากคลิปนี้
ครับ
จ้ะ
ครับ
พ่อเรากำลังรดสวนอยู่พี่น้อง กำลังงามเลยเก็บไปแล้วรุ่นหนึ่งจ้ะ ประมาณวันที่ยี่สิบมีนาหรือว่าก็บ่นั่นก็ก่อนนั้นเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรพ่อไว้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งตอนเพิ่นเก็บ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า